สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน มื้อนี้ยายไหมมาทำลาบหมูค่ะ สามียายไหมทำลาบหมูให้กินค่ะ ยายไหมก็จะสับหมูรอเขาค่ะยายไหมก็จะเตรียมทุกอย่างเครื่องต่างๆไว้รอเขาค่ะ นี่ค่ะยายไหมสับหมูหมูชอบสับเองค่ะถ้าเราซื้อหมูแบบเขาสับมาแล้วมันรสชาติไม่ชอบค่ะพี่น้องค่ะ สู้เราสับเองไม่ได้อร่อยมีรสชาติมากกว่าค่ะแล้วแต่ใครจะชอบค่ะใครชอบสะดวกก็ซื้อแบบสับแล้วค่ะยายไหมก็ชอบแบบทำเองค่ะ เดี๋ยวยายไหมก็ เตรียมไว้รอสามียายไหมมาทำให้กินค่ะ ลาบหมูแซ่บๆค่ะพี่น้องจ๋าแล้วยายไหมก็จะไปเด็ดผักสะระแหน่ค่ะนี่ผักสะระแหน่ยอดงามๆค่ะพี่น้อง แล้วแช่น้ำล้างน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะสะอาดสะอ้านไว้แล้วนี่ผักกาด หอมยายไหมก็ เตรียมแช่น้ำไว้ค่ะ ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วค่ะไป เขามาแล้วค่ะก็จะไปเอาหม้อตั้งน้ำ ให้ร้อนนิดหนึ่งค่ะแล้วก็เอาหมูลงไปคั่วค่ะพี่น้องค่ะเอาลงไปล้วนนะคะพี่น้องให้สุกนะคะ สามีใหม่มาทำแล้วค่ะ เขาทำเป็นทุกอย่างค่ะพี่น้องจ๋าแล้วอร่อยด้วยค่ะ รวนหมูให้สุกเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ทำอะไรคะ
หมู
วันนี้สามียายไหมก็ทำลาบหมูค่ะพี่น้องคะ ลาบหมูแซ่บๆค่ะ อยากกินลาบหมู แต่ไม่ต้องใส่ตับเนาะไม่ใส่ตับก็อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ รวนหมูไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้หมูมันสุกค่ะต้องทำให้หมูสุกก่อนนะคะถึงจะไปลาบได้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ ผงปรุงรสลงไปนิดหนึ่งค่ะผงขนอนะคะ นี่ค่ะใส่เรียบร้อยแล้วนิดหนึ่ง ก็รวนไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะใกล้สุกแล้วค่ะ อีกแป๊บนึงก็สุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เราอยากได้น้ำมากน้ำน้อยแล้วก็ใส่น้ำตอนที่เรารวนหมูนี่แหละค่ะลงไปยายไหมก็จะเอาประมาณนี้ค่ะคลุกคลิกค่ะ ใส่มากเกินไปก็ไม่อร่อย ตอนนี้หมูเราก็สุกไปแล้วเรียบร้อยค่ะแล้วเราก็มาเตรียมหั่นผักค่ะหั่นต้นหอมค่ะ เครื่อง ปรุงรสต่างๆค่ะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะหั่นต้นหอม แล้วก็ตามด้วย ผักชีใบเลื่อยใช่ไหมคะพี่น้องหอมปีค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้น ผักชีค่ะ นี่ค่ะ3อย่างนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ นี่ใบสะระแหน่ สามีเป็นคนทำยายไหมก็เป็นคนถ่ายคลิป <laughs> สบายค่ะ อันนี้หัวหอมแดงเราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเรา เตรียมไว้ทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ใบสะระแหน่นี่ค่ะลงมือทำแล้วค่ะ นี่ใส่พริกป่นลงไป เติมทีหลังได้นะคะอย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะเดี๋ยวจะแก้ไขไม่ได้เวลามันเผ็ดหรืออะไรขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวค่ะตามด้วยน้ำมะนาว ใส่พอดีพอดีไปก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วย ผงนัวนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลค่ะน้ำตาล1ช้อนค่ะพอ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะใส่ประมาณนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะเค็มค่ะ แล้วเราก็มาเติมทีหลังเราชิมแล้วก็มาเติมทีหลังอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็ตามด้วยตัวเด็ดค่ะข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วที่ยายไหมคั่วใหม่ๆเลยค่ะแต่ไม่ได้เห็นไทยเบิ้งนะคะเด้อย่อฉบับมาค่ะ คั่วข้าวคั่วให้มันออกสีดำๆสักน้อยค่ะแล้วมันจะหอมค่ะ ถ้าเรากินไม่หมดเก็บเข้าตู้เย็นนะคะข้าวคั่วเราจะได้ไม่เหม็นหืนหรือเหม็นสาบค่ะ นี่ค่ะตามด้วยหอมค่ะหอมใส่ลงไป แล้วก็คนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ผักที่เราหั่นไว้เอาลงไปทุกอย่างลงไปให้หมดค่ะ กลิ่นหอมหอมค่ะพี่น้อง ยายไหมนี่โอ้ยอยากจะกินหลายๆหิวหลายค่ะพี่น้องจ๋าใกล้ๆเที่ยงนี่หิวหลาย ค่ะแล้วชิมรสดูว่าขาดอะไรค่ะนี่ค่ะเติมน้ำมะนาวลงไปอีกค่ะ
เติมน้ำมะนาว
แล้วก็เติมพริกป่นสักหน่อยนึง
พริกป่นอีกนิด
นี่ สีสันค่ะพี่น้องค่ะแซ่บขนาดค่ะ งานนี้ไม่ผิดหวังอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะลาบหมูแซ่บๆอีกคือเก่าค่ะพี่น้องใส่ยายไหมทอดพริกไว้กับไอ้ใบมะกรูดไว้มันจะได้หอมๆค่ะพี่น้องค่ะใส่ลงไปสักหน่อยค่ะ
นิดหนึ่งนะ
หอมกลิ่นหอมมากค่ะพี่น้องอยากกันบ่จ้ะ
กลิ่นหอมมากเลยชิมหน่อยค่ะ
สามียายไหมทำเก่งอีกเช่นเคยค่ะ
เป็นไงคะ โอเคแซ่บ
เพื่อนๆเพิ่นแซวกันหลายๆค่ะเพิ่นว่ายายไหม
แซ่บหลายเตะ
สามีเจ้าคือทำเฮ็ดเป็นทุกอย่างเพิ่นว่า ทำเป็นทุกอย่างเฮ็ดเป็นทุกอย่างเพิ่นว่าค่ะทั้งกับข้าว <laughs> ค่ะเพิ่นเก่งหลายค่ะพี่น้องจ๋า นี่เพิ่นตักให้ดูค่ะ เป็นไงพี่น้องคะสีสันแซ่บขนาดค่ะพี่น้องอยากพวกเจ้าได้ซิมกันค่ะมาตักใส่ถ้วยค่ะตักใส่จานค่ะ เห็นไหมคะหม้อใหญ่ๆค่ะ นี่เป็นไงพี่น้องคะ น่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ น้ำขลุกขลิกแบบพอดีพอดีค่ะ รสชาติแซ่บพอดีเลยค่ะพี่น้องคะ ทุกคนทำอร่อยทุกคนเลยค่ะ อยู่ที่รสมือใครรสมือมันค่ะพี่น้องจ๋า นี่ยายไหมโชคดีมีพ่อครัวที่เก่งค่ะ อาหารเมนูอร่อยทุกเมนูค่ะ ยายไหมจัดผักก่อนค่ะ เป็นไงคะ สีสันหน้าตาพี่น้องคะ ดูค่ะ เบิ้งค่ะ เบิ้ง เห็นไหมคะ หน้าตาแซ่บมาก ยายไหมแอบชิมไปเรียบร้อยแล้ว อร่อยมากๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ กลืนน้ำลายเอื้อกๆ กันแล้วใช่ไหมคะ ให้ดูใกล้ๆ กันค่ะ นี่ค่ะ ไปทานกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปกินนำกันกับยายไหมค่ะ ลาบหมูแซ่บๆ อีกเมนูหนึ่งที่นำมาเสนอให้พี่น้องเบิ่งกันค่ะ วันนี้ก็มาทำลาบหมูให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ อีกคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับยายไหม ขอบคุณเพื่อนใหม่ทุกๆ คนที่เข้ามาให้กับกำลังใจยายไหม เพื่อนเก่า ขอบคุณทุกๆ คนค่ะ วันนี้เมนูลาบหมูแซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ๋า อีสานบ้านเฮาก็ใกล้เที่ยงแล้ว เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดกินกันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดหิว ผู้ใดคิดเมนูหยังบ่ออกก็นึกถึงลาบหมูค่ะ ยายไหมกินให้เบิ่งค่ะ ตักคำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เลือกก่อน ตักคำใหญ่ๆ นี่ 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 นี่
อร่อยมากเพื่อนๆ แซ่บหลายๆ ค่ะ
แซ่บมากค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆ แรงใจค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินลาบหมูตอนใกล้ๆ เที่ยงค่ะ แซ่บๆ สวัสดีค่ะ